เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับเราจะมีไพ่ทั้งหมด4ใบนะครับให้ท่านเลือกนะครับโดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับเลขที่1ถึงเลขที่4นะครับเมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับจะเป็นเลข1 2 3 4แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับเราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้ท่านอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยล้านะครับเป็นเวลาที่ท่านอยากจะหยุดพักจากเรื่องราวต่างๆที่ท่านทำอยู่ไว้สักระยะหนึ่งนะครับเหมือนว่าพอเริ่มหายเหนื่อยแล้วก็จะกลับมาทำงานต่อนะครับหากช่วงที่ผ่านมาท่านได้พยายามทำอะไร ลงมือลงแรงไปอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะเริ่มเห็นผลอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เต็มร้อยนะครับแต่ว่าก็มีเค้าลางแห่งความสำเร็จนะอย่างน้อยก็เกินมา 50% แล้วนะครับ ในเรื่องงานนะครับท่านอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆนะครับเมื่อยล้านะครับไม่ค่อยมีไฟในการทำงานเท่าไหร่นะครับระวังการทำงานที่ล่าช้าจนเกินไปนะครับมัวแต่คิดคิดคิดเรื่องงานจะเกินไปไม่ได้ลงมือทำนะครับบางครั้งเนี่ยก็อาจจะเข็นงานนะครับออกมาไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับระวังนะครับงานช่วงนี้อาจจะล่าช้าเกินกำหนดนะครับ การเงินถือว่านะครับเริ่มดีขึ้นเริ่มมีความมั่นคง ทางการเงินมากขึ้นนะครับมีความคิดที่จะจับจ่ายใช้สอยนะครับเพื่อขยับขยายฐานะให้ดีขึ้นนะครับความรักในช่วงนี้ก็ไม่เด่นเท่าไหร่ไม่ค่อยหวานสดชื่นนักนะครับหากไปแอบรักใครชอบใครนะครับก็ต้องพยายามต่อไปนะครับถ้าไม่พยายามในโอกาสอาจจะไม่สมหวัง ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในช่วงนี้นะท่านจะมีโชคทางการเงินเข้ามานะครับอาจจะได้เงินก้อนเช่นค่าคอมมิชชั่นเงินโบนัสเงินปันผลนะครับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ชีวิตท่านเริ่มมีความมั่นคงและก็มีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับในเรื่องของการงานก็มีความคิดที่อยากจะลงทุนธุรกิจของตัวเองนะครับก็เริ่มพอมีจังหวะที่จะลงทุนแต่ก็ยังไม่มากนักนะครับอาจจะดูว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายในการเริ่มต้นลงทุนค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ควรดูลู่ทางต่างๆไปก่อนนะครับมองหาโอกาสนะครับในเรื่องของความรักนะครับสำหรับผู้ชายนะครับ ท่านที่ยังเป็นโสดนะครับก็มีโอกาสที่จะพบรักนะครับเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มองอะไรจริงๆจังๆนะครับไม่ชอบเพ้อฝันนะครับดังนั้นหากจะคิดเอาชนะใจเธอนะครับก็ต้องทำให้ เธอรู้ว่าเราจริงจังนะครับไม่ได้คบเล่นๆนะครับแต่ว่าหากเป็น สุภาพสตรีนะครับที่เลือกไพ่แบบนี้ก็มีโอกาสในเรื่องของความรักอยู่บ้างนะครับหากลดเกณฑ์ที่ท่านกำหนดไว้สูงๆลดลงบ้างนะครับก็จะทำให้เจอคนรักที่ถูกใจ ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับ ระยะนี้ท่านอาจจะรู้สึกกังวลใจนะครับหรือเสียใจหรือ สูญเสียอะไรบางอย่างนะครับท่านสูญเสียสิ่งของหรือว่าเป็นบุคคลที่ท่านรักนะครับแม้กระทั่งการสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะครับต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามานะครับรวมถึงนะครับระวังในเรื่องของการที่ไปค้ำประกันใครเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะ ต้องมานั่งปวดหัวใช้หนี้แทนคนอื่นได้นะครับ เรื่องการงานท่านอาจจะมาถึงจุดที่หมดความอดทนนะครับกับ เรื่องงานนะครับแล้วก็อยากจะหลุดออกจากสภาพที่เป็นอยู่นะครับบางคนก็ อาจจะอยากลาออกนะครับเพราะว่ามีความขัดแย้งกับเจ้านายกับเพื่อนร่วมงานนะครับหรือในครอบครัวก็ระมัดระวังนะครับดูแลสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวให้ดีนะครับไม่งั้นก็ท่านก็มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยได้ ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ชีวิตท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจมีการเปลี่ยนแปลงในสังคมในเพื่อนฝูงนะครับหรือว่าสังคมที่ท่านทำงานอยู่นะครับนอกจากนั้นก็จะมีการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานเกิดขึ้นนะครับหรือบางท่านอาจจะได้เดินทางไปท่องเที่ยวเพื่อหาสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตของท่านนะครับเช่นเดียวกันนะครับเรื่องการเงินนะครับก็จะมีเงินเข้ามาพอให้จับจ่ายใช้สอยแต่อาจจะไม่พอให้ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายไปบ้างนะครับเรื่องความรักนะครับก็ท่านอาจจะพบรักจากเรื่องงานนะครับหรือว่าอาจจะเจอกันจากการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับงานนะครับหรือว่าอาจจะ ท่องเที่ยวเดินทางและทำให้เจอคู่ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข7หมายเลข13หมายเลข12และหมายเลข12ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลข7หมายเลข12หมายเลข12และหมายเลข13